ตอนนี้นะครับเดชพระคุณหลวงพ่อช้างนะครับ ก็ทำการ ส่งมอบนะครับรถ นะครับผม ให้กับกู้ภัยนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม เป็นการร่วมบุญนะครับ จากการ สั่งจองบูชาครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ รุ่นนะครับผมรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับพระบูชานะครับ ก็ทำการจัดซื้อนะครับรถนะครับผม มูลค่าสองล้านกว่าบาทนะครับผม นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างนะครับ เมตตานะครับผม ทั้งรถและก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ที่จำเป็นนะครับกับหน่วยกู้ภัยนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับ กับพี่น้องที่ร่วมสั่งจองทุกท่านนะครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ก็จะทำการเจิมนะครับผม พ่อทำการ ขึ้นไปนะครับผม เจิมรถนะครับผม นะครับ หม้อประคำนะครับประจำรถนะครับหนึ่งเส้นนะครับผม แล้วทำการเจิมนะครับ เบิกฤกษ์นะครับผมครับตอนนี้หลวงพ่อกำลังทำการเจิมนะครับผม รถนะครับผม ก็จะทำการส่งมอบนะครับ ให้หน่วยบรรเทาสาธารณภัยนะครับ หน่วยกู้ภัยจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สมาคมสงเคราะห์การกุศลนะครับผม รถ
ช่วยเหลือ